เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการติดตั้งฟอนต์ราชการบน Windows 11 กันนะครับ โดยคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows 11 กันแล้วนะครับ เมื่อเราไปซื้อคอมจากหน้าร้านหรือว่าจากในห้างนะครับ Windows ที่เราได้ก็จะเป็น Windows 11 แล้วนะครับ พร้อมกับ โปรแกรม Office อย่างเช่น Microsoft 365 นั่นเองนะครับโดยทางร้านหรือว่าทางห้างเขายังไม่ได้ติดตั้งฟอนต์ที่เราใช้ในการพิมพ์งานให้กับเรานั่นเองนะครับ โดยวิธีการติดตั้งฟอนต์วันนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ให้เรานั้นนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Microsoft Edge ก็ดี หรือว่าจะเป็น Google Chrome ก็ได้นะครับ ในหน้านี้นะครับ ในลิงก์ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ Copy ลิงก์มาวางบนแถบ URL แล้วก็กด Enter เพื่อให้มาหน้านี้ก็ได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างที่ฟอนต์ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เราก็จะมีฟอนต์หลักที่เราจะต้องใช้งานก็คือไทยสารบัญ IT 9 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์หลัก แล้วก็วิธีดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลื่อนมาหาอักษรสีฟ้าตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับ ในหน้าที่เป็นของ Microsoft Edge นะครับ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดทางขวามือนะครับ เราสามารถกด Open File หรือว่าจะกดเปิดไฟล์ไปยังหน้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือว่าในอีกกรณีนึงนะครับ ที่เพื่อนๆใช้ Google Chrome นะครับ เมื่อเรากดที่แถบสีฟ้าแล้วนะครับ การดาวน์โหลดก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดขวาแล้วก็ Open Folder ได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ เมื่อเราอยู่ในขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ โดยกดขวาแล้วก็เลือกที่ Export File ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแตกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อไฟล์ที่เราแตกแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นชื่อเดียวกับไฟล์ที่เป็นไฟล์บีบอัดมานะครับ ลักษณะไฟล์จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นฟอนต์ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะต้องนำไปติดตั้งบนฟอนต์ที่อยู่ใน Control Panel นั่นเองนะครับ เดี๋ยวฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราจะต้องขยับมาไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของหน้าจอนะครับ ให้เราเปิด Control Panel ขึ้นมานะครับ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ con นะครับ แล้วก็เปิด Control Panel ขึ้นมาได้เลย หากใครหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับให้เราเลือกตรง View by นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Small Icon ให้เราเลือกดูตรงที่คำว่าฟอนต์นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วเราจะเจอฟอนต์ทั้งหมดของเครื่องเรานะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ ให้เรานั้นนะครับทำการ Copy ฟอนต์ทั้งหมดนะครับโดยการคลุมดำแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงฟอนต์นะครับจาก ฝั่งที่เราคลุมดำนะครับมาวางในฟอนต์เครื่องคอมของเราได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะทำการติดตั้งฟอนต์นะครับที่อยู่บน Windows 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าใช้งานโปรแกรมพิมพ์งานกันดูนะครับ ในหน้าฟอนต์นี้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็หน้าที่เป็นโฟลเดอร์ฟอนต์เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมพิมพ์งานขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในหน้าพิมพ์งานของ Microsoft Office เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนดูนะครับฟอนต์ของเรามันจะขึ้นด้วย th sarabun IT นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟอนต์ที่ผมได้ทำการติดตั้งมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสักฟอนต์หนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็จะลองพิมพ์ดูนะครับ อย่างเช่นฟอนต์ไทยสารบัญ IT 9 นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งฟอนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเป็นเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ